สวัสดีด้วย เดี๋ยวดูก่อน โอเค สวัสดี สวัสดี วันนี้จะมาสอนแปะลิงก์กัน ก็คือหาลิงก์ที่คนชอบมันแล้วจะส่งให้เพื่อนหรือแปะนั่นแหละ แล้วคุณก็กดตรงนี้เนี่ย เนี่ยแป๊บนึง กดค้างนะ ไม่หรือเออกดค้างของเราแล้วกดคำว่าคัดลอกเนี่ยที่ผมกดอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยคัดลอก พอคัดลอกเสร็จก็กดกลับมา แล้วทีนี้ก็ไป YouTube ไปที่ YouTube นะ
แล้วก็ผมก็จะอัปโหลดคลิปนี้นะครับ
แล้วก็คุณก็อัปโหลดอะไรก็ได้ของคุณนะ
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ต้องอัปโหลดคลิปนี้แหละ
โอเค เดี๋ยว นี่ เดี๋ยว เนี่ย โอ้โหนี่ มาตรงคำอธิบาย อย่ากดไม่ค้างนะคะ ต้องกดค้าง แล้วเนี่ยมีคำวางอยู่แต่ผมไม่วาง ผมวางคลิปนี้แหละ นะ คุณก็กดวางไปหรือคุณจะตั้งชื่อก็ได้ คุณก็กดอัปโหลดไปเลย ก็แค่นั้นแหละ นะ แต่ผมจะเอาคลิปนี้ลงเลย ถ้าไม่รู้ว่าลิงก์อยู่ตรงไหนก็นี่ เดี๋ยวจะส่งมาให้เพื่อน
นี่นี่อัน 20 พฤษภา
เออ นี่ นี่ เนี่ย ด้านล่างนี้เนี่ย เออ อย่างนั้นแหละนะ งั้นวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วย บ๊ายบาย
ไม่ต้องกดแชร์
เออ ไม่ต้องกดแชร์ ขี้เกียจว่ะ